สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ การคิดดีทำดีปฏิบัติดีย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ค่ะ ระมัดระวังคำพูด การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง ระมัดระวังคำพูด บางครั้งคนที่พูดออกไปอาจไม่ได้คิด แต่คนฟังเขาอาจจะคิด เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไร เราต้องคิดถึงทั้งผลดีและผลเสียด้วยค่ะ สิ่งที่คาดหวังไว้ไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างไม่เป็นดังใจ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน คิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้ต้องเครียดต้องวิตกกังวล สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง การเงินช่วงนี้หลายสิ่งเข้ามาเป็นภาระหลายสิ่งที่ไม่เป็นดังใจ มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตามจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอย จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี ช่วงนี้มีแต่ข่าวดีสิ่งดีๆเข้ามา แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็มีอุปสรรคบ้างเนาะ ก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ ภาระหน้าที่การงานไม่เป็นดังใจไม่ได้ตามเป้าหมาย สุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่เป็นดังใจบ้าง ก็ขอให้อดทนค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ดี ระวังเอ่อเลือกให้ดีตัดสินใจให้ถูกค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ คนโสดอาจจะได้พบเจอคนรู้ใจ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดมีข่าวดีจะได้พบเจอคนรู้ใจ เป็นไปได้ที่บุคคลนี้จะเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงนี้ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค แล้วจะได้เงินก้อนเงินตกเบิกเข้ามาในมือค่ะ จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดิน หรือเป็นความรักข้างใหม่ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะแต่บางครั้งสิ่งที่คิดหวังไว้ อาจจะไม่ได้ตามเป้าอาจจะไม่ได้ดังหวังหรือความรักของคนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้นและช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆโกหกในบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำในบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังภาระที่ปิดบังหลบซ่อนซ่อนเร้นก็ขอให้ คิดพิจารณาให้ดีบางทีสิ่งที่ทำคิดว่าถูกมันอาจจะผิดก็ได้เพราะฉะนั้นมีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะสรุปสำหรับชาวราศีสิงห์ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนเกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจเป็นไปได้ที่เขาคนนี้จะเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตแต่คนมีคู่ระมัดระวังเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างให้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้ดีค่ะ อย่าสับสนอย่าคิดมากอย่า ทำให้เป็นเหมือนแรกเริ่มที่เรารักกันคือคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะการเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีโชคมีลาภเงินก้อนเงินตกเบิกจะมีเข้ามาในมือการงานแม้จะมีอุปสรรคแม้บริวารไม่เป็นดังใจแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆสุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ